ธรดรับปฏิบัติมาแต่องค์สมเด็จพระควนันเห็นแจ้งจตุสัตว์เสร็จบานลูทางที่อันระงับและดับทุกภยัยโดยเสด็จพระผู้ตรัสัร ปัญญาผา่องใสสะอาดและปราดมัวมองเหินห่างทางข้าสกป,ปองบ่มีลำพองด้วยกายและวาาใจเป็นเนืองนาบุญ พิบูลพูลพนพนหกส้มยาเอารถทศพลมีคุณอนุนอเนกจะนับเลื้อตราข้าขอนบหมู่พระสราพกทรงคุณานุคุณประดุจรำพันด้วยเด,ด บุญข่าอภิวันราตรัยรัตอันอุดมดิเรกนิรัศใสจงช่วยขจัดพยภายอันตรายใดๆจงดับและกลับเสื่อมสูง